สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับบ่าวม็อบนะครับ พามาเบิงฝูงงัวของพี่สามารถนะครับ พี่น้องตามคำเรียกร้องของ FC นะครับ แล้วก็มาติดตามให้เบิงนะครับ พี่น้องว่า เลี้ยงอยู่ใดนะครับ พี่น้องอยู่เป็นจังไดแล้วนะครับ พี่น้อง หวนครับ เดี๋ยวขออภัยนะครับ พี่น้อง กา อยู่แถวท่าวุ้งนะครับ พี่น้องแถวบ้านเบิกนะครับ เขามาลึกนะครับ พี่น้องลึกต้องโทรหานะครับ กาผู้ใดที่มาก็ต้องติดต่อเรื่องล่วงหน้านะครับเดี๋ยวผมจะขอเบอร์ให้ นะครับก่อนไปเบิ่งว่านะครับ พี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ให้บ่าวม็อบนะครับ ผม ไปนะครับ ไปเบิ่งว่ากันนะครับ ผม อู้ใหญ่ ยังอ้วนเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องอ้วนหลายนะครับ
เมื่อวานวิ่งจากนู้นมาป้าผู้บ้านเนี่ย4-5 โล วิ่งกลับมาเนี่ย
โอ้
ทีแรกมันอยู่นู้นอยู่
มัน ตกใจอะไรพี่
มันลอกเนี่ยมันเบื่อที่นู้น
อ๋อ
วิ่งกันมานี่
<laughs> ฮะนะครับ หลายคนก็ดีคุ้นเคยดีนะครับ พี่น้องบ่ต้องแนะนำตัวแล้วนะครับ พี่สามารถนะครับอู้พี่ ตัวนี้ฮะ <laughs>
นี่พี่มันผมขายไป67,000แต่พี่มันทองจะออก
โอ้
มันเป็นเลมันอันนี้
67,000
พี่มัน
พี่สาวนะครับ
ESD เบอร์5 ผมขาย
อ๋อท้องไปขายไปไหนครับพี่
ไปคนรู้จักกันอยู่ข้างบ้านพวกกันเข้ามาข้อซื้อไป
อ๋ออู้
ขายไปแล้วเสียดายข้อซื้อเขาคืนให้กำไร3,000ก็ไม่ขาย
<laughs>
เสียดายอีนี่ใกล้ออกแล้วเนี่ย
โอ้ เล่มั่นนะครับเนี่ยพี่น้อง โอ้งามนะครับ มีติดโบสพร้อมนะพี่น้อง
เดี๋ยวมาดูพวกผมเกิดใหม่นะรักคนนี้
เดี๋ยวดูตัวนี้พี่ดูใกล้คลอดนะครับ ตัวนี้เป็น อู้ใหญ่มากครับหนา 150กว่านะครับเนี่ย
ครับ นิ่งหัวเศร้า
งัวสาวนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมไปถ่ายให้เบิ้งนะครับ เล่มั่นไหมพี่หรือยังไงครับ
ครับมันน่าจะเกิดจากเลมันนะพี่ผมซื้อมาตอนเช้า
นาซิเล่มั่นนะครับพี่น้อง
ฮัลโหล
มี155บวกนะครับตัวเนี้ย
สวัสดีครับ
มีแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมสูง167นะครับพี่น้อง
ยังไม่นั้นพี่กินตุหลังอยู่เดี๋ยวพี่โทรกลับไป
เพียงระดับสายตาผมนะครับ ถือว่าสูงไงนะครับตัวนี้ พี่ยืนเทียบข้างหลังให้ผมหน่อยครับ ผมว่าน่าจะฝั่งนู้นเลยครับพี่ โอ้ บ่ทันบ่เป็นหยังนะพี่น้องเพียงข้างนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
นี่ห่างนี้น่าจะประมาณ160ผมนุ่ง 170กว่า
นะ ผมก็ว่าน่าจะ100แต่155ขึ้นแน่นอนนะครับ
ครับแค่คางผมอะ
นี่นะพี่น้อง ระดับสายตาผมนะครับ
ครับ ก็ผมสูง173อ่ะ
ครับ
มันสูงแค่คางผมอ่ะ
มี155บวกนะครับ พี่น้อง
ครับ
สูสี160นะครับโอ้นี่ผมมักเลย
ผมมีเลมันตัวหนึ่งโคตรน่ารักผมโคตรชอบเลย พี่มันอยู่พวกไอ้ซากอ่ะ ESD เบอร์4อ่ะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวพี่ดูน้องมันเนี่ยช่วยกับพี่มัน
เดี๋ยวนะครับพี่น้อง นำเสนอนะครับจะใครเบิ่ง
คือนี่เป็นความคิดผมเองคือสิ่งที่ผมพัฒนาขึ้นมาแล้วผมชอบผมว่ามันสำเร็จอ่ะ
ครับ ครับก็คือมักไผ่มักมั่นนะครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้ก็แฟนซีนะครับ
นี่รู้ไอ้เปี้ยผมมันเนี่ย
ครับ
แม่ไม่รักเลี้ยงนมมาโต
อ๋อ
แม่ไม่รักเกิดมา
สีหายากนะครับพี่น้องผู้ใดมักจังสีครับ SO เลยพี่
เอ็ดดีครับ
SD นะครับพี่น้องแบรนด์พี่สามารถนะครับแบรนด์ SD นะครับพี่น้อง โอ้งามนะครับพี่น้อง สีต่างดีนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้อง ผู้ใดมักสายมันเล่บ่ผิดหวังนะครับ
ผมมีมันเละด้วยเลยแหละตัวนี้
<laughs> นี่ครับตัวหลังก็งามนะครับ เดี๋ยวผม พาแวะดูก่อนนะครับ ย่างพันครับพี่น้อง นี่นะครับ สูงนะครับตัวนี้ก็หนาที่ร้อยเบียดเบียด150ได้สบายนะครับพี่น้อง สวยนะครับ สายมันเล่นะครับพี่น้อง ขนาดงัวเลี้ยงไล่ทงนะครับ หนาดีนะครับพี่น้องหนาใหญ่ดี เดี๋ยวพาไปเบิ่งที่เด็ดนะครับ โอ้งัวเป็นสัตว์นะครับพี่น้องงัวขึ้น ไหลโค้มกันจนว่า โอ้นี่นะครับ สวยๆนะครับเนี่ย หางดีนะครับพี่น้องกกหางบักไงนะครับ สีลายนะครับ เจอไหมครับพี่ เจอไหมครับ เดี๋ยวเพิ่นหาอยู่นะครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนะครับ แดงๆหัวโล้นก็มีนะครับพี่น้อง
ไปนอนไล่เลย
ตัวนี้หรือเปล่าพี่
ไม่ใช่ครับ นางก็เลมันแต่ว่าอีนี้ตัวไม่ทันตัวเล็ก
อ๋อนี่ครับพี่น้องเล่มันครับ
แม่มันตัวน้อยเดียวดูลูกมัน
อ๋อนี่ตัวแม่ตัวขาวนั่นนะครับ
นี่ลูกมัน นี่ลูกมัน
อันนี้ลูกนะครับ อู้หนานะพี่น้อง
นี่ลูกมัน เดี๋ยวเจอตัวเล็กผมช่วยคนนี้
หนาบึกเลยนะครับ แม่ลูกนะครับพี่น้องนี่ แม่ตัวขาวข้างหลังนี่นะครับอันนี้ลูกนะครับเนี่ย สายเล่มั่นนะครับพี่น้อง สวยนะครับ เมื่อได้เกี่ยวกับนาเดียนหางดอกนะครับพี่น้อง สายเนื้อให้เบิ้งกกหางนะพี่น้อง ลำโตดีนะครับกกหางจับสูงนะครับตัวนี้ ท้ายหางนี่เต็มร้อยเลยนะครับนี่ เดี๋ยวพาไปเบิ้งที่เด็ดนะครับ ผลงาน พี่สามารถนะครับ
ตามพี่เข้าไป นี่พี่
ไปลบหน่อย
นี่ลูก127
ลบหน่อยลบหน่อย ตัวเมียเหรอครับพี่
ตัวเมีย ไม่ดูพี่
เสียวนะครับพี่น้องอู้
พี่ดูเขาเหยียบข้าแต่ดูดิพี่
บันท้ายนะครับพี่น้อง โอ้เขาเหยียบขาแล้วครับ
เขาเหยียบข้ามันนี่ก็นะข้าไม่ดีก็เหยียบมันอ่ะ
หนาเลยนะพี่น้อง
พอมันไหน127
ตัวที่มาจากตากเหรอพี่
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
นี่แม่เละทับพอมันพร้อมสีแดงได้ฉีพอให้ดู
อ๋อตัวนี้แม่เหรอครับ
นี่แม่มัน
อู้หนานะครับพี่น้อง
นี่มันเป็นน้องอีตัวเบอร์ซี่อยู่พวกไอ้ตา
ครับครับ
เนี่ยน้องมัน ช่วยกับพี่มัน
อ๋อมันมีเล่มั่นตัวหนึ่งใช่ไหมอยู่นั่นน่ะที่ผมทักกับวันนั้นน่ะ
ใช่นั่นน่ะ ครับนั่นน่ะเนี่ย
ครับสีคล้ายๆตัวเนี้ย
ลูกอีนี่เนี่ย
ใช่ไหม
ซี่เรื่องซี่เรื่องนะพี่ซี่ใครอย่างงี้
ใช่ไหม มันมีตัวเดียวอ่ะ
ถ้ามีตัวเดียว
อยู่นั่นน่ะมีตัวเดียวอ่ะ
มีเบอร์ซี่อ่ะ
ครับ
นี่ดู
ผมได้ทักอยู่นะครับพี่น้องอู้ใหญ่งามนะครับ
นี่ดูตูดปุ๊บเลย
อู้หนาดีนะครับอู้เสียดายขาเนาะ
แต่เดี๋ยวก็หาย เขาเหยียบมัน
เดี๋ยวกันเศร้าอู้หนานะครับพี่น้อง
เนี่ยแม่มัน
กล้ามเนื้อออกเลยนะครับโอ้
ครับ
แม่กัน แม่น่าจะเลือดเท่าไหร่พี่เนี่ย
นี่มันน่าจะเป็น50ครับมันแม้มันน่าจะผ่านเลมันมาแล้วพี่สังเกตมันจะไม่เหมือนเละแท้
ครับ ครับ
ครับมันไกลๆแล้ว
อ๋อ
ดูลูกมันดิ
ครับ
แล้วมาทำมันอีกทีกันพี่ดูดิหน้าล่างเท่ากันเลย
โอ้ไหลหนากว้างนะครับพี่น้อง ถือว่าที่เด็ดนะครับ
ครับนี่ตัวนี้รักที่สุดเลยเนี่ย ตัวรักเป็นอย่างนี้เลยพวกเยียบตะข่าเดี้ยงไปแล้ว
<laughs> ตัวหลักนะครับพี่น้อง
นี่มันพอเดียวกัน แต่ว่ามันอันนี้มันเกิดจากมัน นี่พอเดียวกัน
อ๋อ ครับ
ขนาดเนี่ยมันออกมายังไม่ทันมันเลย
อ๋อ โอ้สวยนะ
เดี๋ยวพ่อแม่ชี้พ่อให้ดูเพราะมัน127
ครับ
นี่แค่นี้แหละ
อู้แม่นี่ก็ใหญ่นะครับ
อันนั้นหัวนางเป็นสัตว์แล้วรอบนึง
หัวโล้น ผสมยังพี่
ผมปล่อยพวกนี้ทับไม่ได้ผสมผมทับไอ้พวกนี้
อ๋อ
ผมเป็นคนแรก
นี่นะพี่น้องอู้ใหญ่นะครับ
ครับนี่งัวซ่าเหมือนกันลูกแรก
155ขึ้นนะครับเนี่ย
ครับ
น่าจะได้นะครับหัวโล้นนะครับ
แม้มันสู้ๆเกาอีกตัวนี้
อ๋อ
แม้มันอีกตัวแดงใหญ่ที่พี่เคยดูตัวใหญ่
ครับ อ๋อ
เนี่ยลูกมัน
สวยเลยนะครับ หนาปึ๊กเลยนะครับเนี่ย สูงยาวแข้งขาดีแข้งขาใหญ่นะครับ
นี่งัวซ่าลูกแรก
นี่สาวนะครับทองลูกแรกนะครับ
ลูกแรกนี่อีตัวโบ๊ทห้องพี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวที่พี่ชอบอ่ะ
ติดตามนะพี่น้อง
นี่พอเดียวกันนี่ตัวแดงนี่ตัวแดงนี่อีเล่เนี่ยพอเดียวกันนี่แม่ตัวนี้
อ๋อพ่อเดียวกันนะครับพี่น้อง
นี่แม่ตัวนี้ นี่ลูกมันนุ่ม
ครับ
ลูกไอตัวนี้ต้องเจ็ดได้ชี้ดูนี่
โอ้นี่นะครับ
ลูกมัน
โอ้ยาวดีนะพี่นะ
ครับ
แข้งขายาวดีนะครับลำตัวยาวดี
ท่านนี้ลูกไอตัวใหญ่นี่ลูกไอตัวใหญ่
ครับ อ๋อ
ก็จะลูกกระทบมันจะโตหน่อยนี่ตัวของพี่ที่พี่ชอบนี่ พอเดียวกันนี่ลูกพอเดียวตัวเล็กมันเนี่ย
โอ้นี่นะครับ
ครับ
ตัวที่ผมมักนะครับพี่น้อง
นี่ลูกมันถ้าเป็นตัวเมียก็พังเลย
อู้ให้ลู
นี่ลูกมัน
กดีนะพี่น้องแดงเลยนะครับ
ครับ เพราะมันแดงไม่มีลาย
นี่นะพี่น้อง
นี่ลูกมัน
ลูกหนาปึ๊กเลยนะครับ ลูกแรกไหมพี่หรือ
ลูกแรกก็ลูกแรก
ลูกแรกนะครับตอนผมมาตอนนั้นมันท้องไง
งัวเท่าลูกแรก ท้องอยู่
นะครับ นี่ตัวที่ผมมักนะครับเนี่ย
ท้องไปนอนไหน
หนานะครับพี่น้อง
ถ้าเป็นตัวเมียก็ดีสิเนาะ
โอ้ถ้าเป็นตัวเมียนี่ สวยเลยนะครับจองเลยครับเนี่ย
ถ้าเป็นตัวเมีย
<laughs> ว้าวหยอกนะครับพี่น้อง อู้หนาดีนะพี่น้อง งามงามนะครับ
ลึกๆดูงัวนี่มันปนกันเขาไอ้น้องมันปนด้วย100 กว่าตัว
อ๋อ
ของผมมันซ่อง
รวมกันใช่ไหมครับ
ครับของผมมันซ่อง100 กว่า
ครับ
ของงัวนี่มัน300 กว่า
โอ้300กว่านะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูพ่อพันธุ์เนี่ยครับพี่
ได้
เดี๋ยวพี่ดูกัดก่อนดูกัดก่อนครับ
ครับ แต่เนี่ยมันไม่ได้ทองเพราะมันติดทองมา
อ๋อ
ครับเนี่ย
ซื้อตอนติดท้องมานะครับพี่น้อง
โอ้
กัดใหญ่นะครับเนี่ย เลือดผสมนะครับ
นี่ลูกมันจะพูนี่ ตัวอ้วนอยู่ มันได้ยาว
ครับ ยาวดีนะครับ เมียกับใหญ่ครับเมียน่าจะ140บวก45ได้นะครับ
มันแค่
นะพี่นะ
40ได้พี่
140บวกนะครับพี่น้อง สวย
นี่ลูกไอ้ตัวใหญ่ นี่ลูกไอ้ตัวโน้น
โอ้นี่โอ้สวยนะพี่น้อง
นี่ลูก แม่ข้าวโบดแม่มันตัวนู้นตัวโบด
ครับ ไปพี่ดูพ่อพันธุ์ นะครับพี่น้อง พาไปเบิ่งพ่อพันธุ์นะครับ ตัวนั้นยังอยู่ไหมพี่
ตัวไหน
แคมป์กำแพง ตากแล้วครับ
เพื่อนผมยืมไป
อ๋อ พ่อพันธุ์ระดับแชมป์นะครับ นี่นะครับพ่อพันธุ์
มันต้องท้ายเขาดูเบอร์ได้มันมีเบอร์อะไร
แบรนด์ไหนครับพี่
LT ครับ
LT
LT มีขีดข้างบน
มีขีดข้างบนครับโอ้สูงใหญ่นะครับพี่น้อง160กว่านะครับ
60 กว่าไหนเนี่ย
ครับแข้งขาดีเบอร์
066
0666นะครับพี่น้อง แข้งขาดีนะครับ เลือดร้อยไหมพี่
เลือดร้อยมีใบบ้าง
เลือด โอ้
ทับช้าๆจะรู้สี
เลือดร้อยมีใบนะครับพี่น้อง นี่คือพ่อพันธุ์นะครับ
เนี่ยรู้เหมือนพี่
เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานนะครับพี่น้อง
ลูกมันในตัวเดินไปเนี่ย ตัวเดินไป
อ๋อนี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ ตัวผู้นี่นะครับพี่น้อง
เกิดจากแม่ธรรมดานี่แม่มันตัวนี้
อ๋อโอ้ยลูกงามนะครับพี่น้องหนา
แม่ธรรมดา
แข้งขาใหญ่เลยนะครับ
ครับพี่
เดี๋ยวไปเบิ้งแม่นะครับพี่น้อง หลบหน่อย
แป๊บนึงผมช่วยอยู่
หลบหน่อย
นี่ก็รู้มันตัวนึง นี่มันทับเละเนี่ยแม่มันตัวนี้
อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็ลูกตัวผู้บางนึงนี่นะครับ
เนาะ นี่น้องมัน
อ๋อครับ
นี่แม่ตัวนี้แล้วก็นี่น้องมันตัวนี้
นี่แม่นะครับพี่น้อง ตัวนี้น้องนะครับนี่เลยตัวผู้
อัน
โอ้ แม่ใหญ่นะครับเล่มัน ลูกงามนะพี่น้อง
นี่ทาไปแดงทาไปแดงมันเกิดเป็นตัวนี้
นี่ ตะหนอกยังไม่มีนะครับยัง
นอกยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นต้อง
ครับ
ให้อีกชั้นหนึ่งแต่มันก็เริ่มมาแล้วแหละ
แต่ว่าเป็นเล่มันนะพี่นะ
ครับเลมัน
สวยนะพี่น้อง
ผมมี127นู่น นี่
ไปนะครับไปเบิ่งอีกตัวหนึ่ง พ่อพันธุ์ใช้กี่ตัวครับพี่
ตอนนี้อยู่ในโฟงนี่มัน7
7 ตัวนะครับพี่น้อง เลือดร้อยหมดเลยไหมครับ
ร้อยหมดแต่มันของผมซี่ของน้องมัน3
ร้อย อ๋อเป็นเลือดร้อยเบิดนะครับพี่น้อง
นี่พอไอ้ตัวเลมันเนี่ยนี่พอมัน พอไอ้ตัวโบที่พี่ชอบนี่
อ๋อ
ในลูกจุดแรกมัน
ครับ อู้พอนะครับพี่น้อง แข้งขาใหญ่
นี่ลูกจุดแรกมันเบิร์มอยู่แบบนี้
สีแดงนะครับพี่น้อง
นี่ลูกดีบี
ลูกดีบีนะครับ โอ้งามนะครับพี่น้อง ขนาดเลี้ยงไล่ทงกันยัง
ไอ้ทุกนี่พ่อ
บ่ส้มนะครับ
นี่เบอร์มันอยู่แบบนี้127
โอ้เดี๋ยวพาเบิ่งเบอร์นะครับ เบอร์127นะครับพี่น้อง อู้แดงคักนะครับ หนาๆเลยนะครับแม่นี่ก็หนาคักนะครับ
ออกลูกตายลูกตัวเมีย ออกมาตายเลย
มีเปิดราคาไหมพี่
ยังไม่ได้ขายแต่ก็ยังไงผมว่าผมก็ไปขายช่วงฝนนั่นแหละช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้ขาย
อ๋อ รอฝนลงนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิมาติดตามให้เบิ้งนะครับ
ครับ ครับขายเพื่อลูกตัวผู้ลูกตัวเมีย
ครับ
แล้วก็แม่ที่มีปัญหาถ้าอันไหนที่ไม่ดีเดี๋ยวเราก็ขายแบบเป็นเนื้อไปเลย
อ๋อ ขายเนื้อครับตัวไหนดีก็ดีนะพี่น้อง
แต่ตัวไหนดีผมจะบอกว่าดีคือนั่นก็คือเอาไปเลี้ยงได้
ครับ ครับ
นี่ตัว CY 095
ไป พี่น้อง
CY 095
อ๋ออันนี้ CY นะครับ095นะพี่น้อง แข้งขาใหญ่นะครับ
ลูกดีไอ้เนี่ย
ให้ลูกสวยใช่ไหมพี่
ลูกสวยลูกอยู่จากห้องเก่าสวย
อ๋อ
มาอยู่กับผมก็ประมาณ 6-7 เดือนแล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนได้เห็นลูกแล้วเนี่ย
ครับ ก็รอติดตามนะครับสูงใหญ่นะครับ160บวกนะครับตัวเนี้ย
160 บวก
หนานะเป็นงวดเท่านะครับ
นี่ตัวของผมนี่ลูกดีๆนี่ไม่มีตำหนิน้ำตา
เบิ่งลูกบีบีอีกนะครับ
ไอ้นี่เด็กกว่าไอ้ตัวแดงนั่นปีนึง
อ๋อ
นี่2 ขวบกว่า
แต่ว่าใหญ่นะครับ
ครับ ไอ้นู้นมัน3 ขวบกว่าแล้ว
ครับ สูงใหญ่ดีนะครับพี่น้อง
ต่อไปใหญ่กับตัวใหญ่พี่มาถ่ายเลยนะพี่ก็ดูนะเปรียบเทียบว่าพี่วัดไปเลยนุ่นตุ้งเท่าไหร่
ครับ ครับ
ต่อไปนี่ใหญ่กว่าสวยกว่าด้วย
ครับ อ๋อ
นี่ลูกดีบีเหมือนกัน
มาดีนะ สวยๆนะครับพี่น้อง
นี่มันเริ่มมันทับได้แล้วแต่ว่าจะติดหรือเปล่าไม่รู้มันเด็ก
ครับ ครับ เดี๋ยวพี่พาไปดูรุ่นจะปล่อยช่วงฝนนะครับ
จะปล่อยช่วงพ้น
ชุดนะครับ ชุดใกล้หย่านม
ก็ตัวแดงแล้วตัวแดงที่ว่า เข้มๆตัว
อ๋อครับ ปุ่นนะครับอยู่ข้างนอกก็มีนะครับพี่น้อง
ประกอบลูกไม้เอาไว้นอกกลัวแม่ไม่เหยียบมัน
อ๋อ หลบหน่อยหลบหน่อย
นี่เละต้มบีบออกมาเป็นนั้น
อ๋อเล่ผสมบีบมาเตอร์นะครับ
ครับ
ตัวแดงข้างหลังนี่นะครับเนี่ย
ครับลูกลุยตัวนี้แหละ
อ๋อแม่เขาตัวนี้นะครับ
ครับ ควายนมนั่นแหละ
อันนี้
นี่ตัวนี้ผมค่ายเนี่ย
อ๋อลูกผสมเล่กับบีบมาเตอร์นะครับ
ครับลูกผสมเละบีมาเตอร์ มันจะได้ดูยุบๆหน่อยพอมันเลิกนมเพิ่งเลิกนม
ครับก็ธรรมดานะพี่น้องว่าเลิกนมกินหญ้าบ่ทันเป็นนะครับกินหญ้าบ่ทันเก่ง ช่วงหน้าฝนแล้วครับพี่เปิด
ใช่ครับ
นี่นะครับพี่น้อง หางดีนะครับ รอนะครับพี่น้อง หน้าฝนนะครับ
ผมไปทำเข้ากับสงสารมันแล้วก็ เทบีบ นี่ถ้าไปใส่มันนะเท
โอ
ใส่มันแดงนะเท
้ สวยนะพี่น้อง ราคาเดี๋ยวรอหน้าฝนครับพี่น้องรอฝน
ครับ แต่ตัวนี้ก็ขายได้ถ้ามีใครซื้อ30,000 มงขายเนี่ย
30,000นะครับพี่น้องเอา
30,000 มงขายเนี่ย พออันนี้มันใส่โตเข้าแล้ว
เปิด ครับ น่าจะขวบแล้วมั้งพี่ถึงไหม
แต่นะ นมยังไม่ออกยังไม่ได้ควบดีพี่
อ๋อยังไม่ขวบดีนะพี่น้อง
แข้งขาใหญ่ไหมมันใหญ่
30,000นะครับแต่ว่าแข้งขาถือว่ามาดีเลยนะครับ
ครับตัวนี้30,000ขาย
30,000ขายนะครับพี่น้อง มีรถส่งนะครับค่ารถคุยกันนะครับพี่น้อง ค่ารถคุยกันนะครับ
ตัวมีอะผมไม่ค่อยมีผมไม่จะขาย นั่นแหละนี่ก็เลมันนะพี่
อ๋อ
นี่แม่เลพอมัน
รุ่นนี้ขายไหมครับเนี่ย
ขายครับ
เท่าไหร่ครับพี่
ตัว25,000
ตัว25,000นะครับพี่น้อง
นี่จะเป็นตัวผู้นะ
แข้งขาดีนะครับพี่น้องผู้ใดที่เอาไปขุนนะครับพี่น้องไปช่ำขุน เลี้ยงไปอีกสัก 4-5 เดือนกันนะที่ประมาณ30,000 30,000นิดๆนะครับ
นี่ที่ค่ายคนลงนี่แดงในตัว
นี่นะครับ25,000ผู้ใดที่เอาไปช่ำขุนนะครับ คือหนึ่งเขาเห็นพอเห็นแม่นะพี่น้องซื้อน้ำฝูงแล้วก็ พอพันธุ์เพิ่นก็เป็นเลือดลอยนะครับ เนื้อหนังดีนะครับ ขุนไปไว้นะครับพี่น้องขั้นไปแยกแล้วนะครับ
เนี่ยตัวคนลงเนี่ยตัว
ตัวนี้ฝนลงนะครับพี่น้องรอเปิดราคานะครับ โบทนะครับเลี่ยมตัวดีนะครับ เลี่ยมตัวหนาดีนะครับพี่น้องเพจดำนะครับเดี๋ยวผมให้เบิ้ง
โง่มันเป็นเพิ่งเกิดเยอะนู้นนอนตัว
โอ้กกหางใหญ่ดีนะพี่น้องเปเล็บเสพเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย ต้องรอฝนลงแล้วแหละ5 เดือน6 เดือน
ครับรอฝนลงนะครับรุ่นนี้5-6 เดือน
อันนี้ ใหญ่ก้อนค่ายก้อน
<laughs> เดี๋ยวผมตัดอีกจักคลิปนะครับพี่น้อง